สวัสดีครับ บัญญัติ คำประภาเสนอ ภาพเก่าเล่าเรื่องเพชรา ชรินทร์และบานเย็นซึ่งทั้ง3คนเป็นศิลปินแห่งชาติภาพเมื่อปีพุทธศักราช 2518 พวกเขาไปร่วมงานรับรางวัลฟิล์มทองจากสยามมหรสพในฐานะที่ภาพยนตร์เรื่องแผ่นดินแม่ทำรายได้เกิน3ล้านบาท 1. เพชรา ชวราชแสดงเป็นนางเอกโดยมีสมบัติเมธานีเป็นพระเอก 2. ชรินทร์ นันทนาครเป็นผู้สร้างและกำกับการแสดงและ 3. บานเย็นรากแก่นร่วมแสดงในเรื่องนี้ด้วย ภาพยนตร์เข้าฉายเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม พุทธศักราช 2518